ค่ะมาสวัสดีค่ะ มาอยู่กับน้องกล้วยหอมค่ะ วันนี้ค่ะ พามาดู น้องกล้วยหอมเข้าโรงเรียนค่ะ วันนี้คุณครูพาเรียนวิชาอะไรเนาะ วิชาอะไรวันนี้พ่ออิ๋ว
แอโรบิก
อ่ะแอโรบิกวิชาดนตรีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้าโรงเรียนวิชาดนตรีค่ะแม่แม่ค่ะ ค่ะค่ะ อยู่กับพ่อกับอยู่กับพี่ควานค่ะ อันนักเรียน Are you ready?
เต้นก่อนอ่ะคนชู คนชูก่อนเต้นดึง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 
กิจกรรมเข้าจังหวะค่ะแม่แม่ค่ะเฮ้ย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 ยิ้มด้วย
เต้นเต้น
เออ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  อะไร นักเรียนเพิ่งอาบน้ำเสร็จอ่ะอ่ะเอาพี่มาร์คพี่มาร์คเร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ย คนให้กำลังใจเยอะแยะเลยค่ะ ดิ้งดิ้งดิ้ง ชอบจังเลยดูค่ะ
เออกดตีนแท้เต้นเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ้าเอาเลยเลยเลยเอ๊ะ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 ขาขาด้วยขาด้วยเอ๊ะเก่ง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  อ่ากิจกรรมเข้าจังหวะค่ะวันนี้ ติดตามพี่ควานไปทางไหนเนาะค่ะดูค่ะ อ่ะพี่มาร์คพี่มาร์คลองสั่งดูน้องจะทำตามไหม มาเลยมาค่ะพี่มาร์คเลยอ่ะพี่มาร์คลองดู
เต้นเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นเต้นเต้นขาขาเต้นแล้ว
อ่ะเต้นเต้นอ่ะไหนเอา
เต้น
เอ๊ะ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 โอ้ขายกขาให้
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน
ยกขาให้ค่ะพี่มาร์คบอกว่าขาขาขา
เต้นอ่ะเต้น เต้นดึง เต้นดึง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 ทายำแมงสาบครับดึงดึง
ขายำแมงสาบอ่ะเออ
ดึงดึงขาดึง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 เออ
สังเกตดูมือค่ะ เอ๊ะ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  ดูค่ะ เต้นด้วยยิ้มด้วยค่ะแม่แม่ค่ะโอ้ยกิจกรรมกันจังหวะเอ๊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 ะปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา
อากาสวยก่อนกาสวยเสียง
สวย
ในเสียง เอารางวัลไป เก่งไหมคนเก่ง
วันนี้ไม่ได้พา เลาะป่าค่ะวันนี้ ทำกิจกรรมเข้าจังหวะค่ะอาจจะไปไหนคะ อาจจะมาหาแม่แม่นะ อู้ถูสบู่หอมหอมค่ะแม่แม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยเสียง เสียงงานเสียงไม่เสียง
จะสวย
เอ้าเสียงพี่เอ้าลืมละ
อ่ะ
เต้นอย่างเดียวเลยครับผม
ไม่ได้สวัสดีเลยค่ะทีนี้เต้นอย่างเดียวเลยค่ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะยำยำข้างเดียวค่ะ ดูหางหางไปก่อนหางไปก่อนขาค่ะ
ขายกขาสูงเลยเอ้าดึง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 
เอาเอาเริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ขาสวยขาสวย
ค่ะหอมบอกขอบคุณค่ะ
นอนลงนอนลง action นอนลงไหนนอนลงนอนลง
อ่ะนอนลงนี่ค่ะ อีกวิชาหนึ่ง
ขาดิขาด้วยขาสวย
จะสวยสูง
สูงขาสวย
สวัสดีค่ะ เสียงด้วยค่ะ
เสียง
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 ค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้วิชาอะไรนี่เขาเรียกวิชาอะไรนี่
action
เอ้ยวิชา action
ขาดิขาสวย
ค่ะ เอ้ยดูค่ะ โอ๊ยตัวแตก อัน
เอาดึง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 เต้น
เอ๊ะ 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 เอ๊ะไม่ไปค่ะดูค่ะ
ดึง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 
สังเกตดูค่ะ
ดึงดึงดึง
เต้นด้วยค่ะ แล้วก็ยิ้มด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะดูค่ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะอาซูพ่ออยู่ได้ไหมอาซูพ่อได้ไหมเอาเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ขาสวยขาสวย ลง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 
อะไรเนี่ย
ขาสวยขาสวย
เด็กอนุบาลลืม ลืมเฮ้ยเอ้ยคิดท่าอังกฤษยังไม่ออกค่ะจ้าสวยยังไง
จ้าสวยเสียงเสียงเสียง
ค้างยังค้าง
สวยเสียง
อ่ะยังค้างยังค้าง
เอาสวัสดีค่ะขาสวยขาสวยเสียงด้วยเสียงด้วย
เอา
จ้าสวยจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะขาด้วยลูกขาด้วย
ขาสวย
เอออนุบาลหนึ่งค่ะแม่แม่ค่ะ
action สวยนั่งลง
กว่าจะคิดค่ะกว่าจะคิดได้ค่ะกว่าจะคิดได้
สวย
เชิญ
ขาขาด้วยขาด้วย
สูง
action ขาไหนขาขาทำไงเออเออชูชูขาขาทำยังไงเออนี่ขานี่ถึงจะสวยขานี่ห้าวเออขานี่ขาเออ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 
เออเก่งเก่งเก่ง
นี่ไปไหนเฮ้ย
ไปไหนนะไปไหนจะไปชมดอกไม้ค่ะฝั่งนู้นมีดอกไม้ค่ะ หญิงงามต้องคู่กับดอกไม้ค่ะหอมบอก ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับน้องกล้วยหอมด้วยนะคะแม่แม่ค่ะอะไรโดนตะขอบอก
มันจะขอตี
โอ้พอควานนี่
เขาเอาคืนอ่ะอ่ะขอบคุณค่ะแม่แม่กันเลยสวัสดีค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
อาสวย
เป็นกำลังใจให้หอมด้วยนะคะ
เฮ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเอา
เสียง เสียงในเสียงเสียงอยู่ใส่เสียง
เสียง
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อย
สวย
เสียงวัยรุ่นหน่อย
สวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวย สวย
ไหนสวัสดีค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดท่าไปออกเลยไม่รู้ได้ท่าอะไรค่ะแม่แม่คะงัดมาทุกท่าแล้ว
อาสวยเสียง
สวย
เอา
สวย
เสียงด้วยค่ะ
เอาเอ้ย
เสียง
<laughs> ฝึก
ก็ได้แต่ละท่านะ
ฝึกคิดได้ฝึกคิดได้ฝึกจำได้ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้หอมด้วยนะคะแม่แม่ค่ะสำหรับไลฟ์คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณครั บขอบคุณค่ะก่อนเลยขอบคุณค่ะแม่แม่กัน
สวย
สูงสูงสูง สูงเสียงเดี๋ยวเสียง
เสียงเลยเสียงเสียง
เสียงนี่เสียงเฮ้ย
<laughs>
คิดไม่ออกคิดไม่ออกบอกไม่ถูก